ฮัลโหลสวัสดีครับช่องทวิตเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้นะฮะมีดราม่าของ มหาวิทยาลัยดังย่านศรีราชานะครับ ที่เกิดจากการเรียนแบบออนไลน์นะฮะ ก็ มีนักศึกษาคนหนึ่งนะครับนักศึกษาหญิง เขาได้ เรียนออนไลน์กับอาจารย์บัญชีท่านหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายโดนด่าพ่อครับ
สี่เหลี่ยมพ่องเหรอ ต่อไปดิเดบิตคุมยอดค่าแรงฝ่ายการตลาดได้พิมพ์เท่ากับดิ
ด่าพ่อ ออกในไมค์เลยครับ ซึ่งรายละเอียดของคลิปดังกล่าวเนี่ยที่โดน เอามาโพสต์บน Twitter แฮชแท็กนี้นี่ดังมากนะฮะเป็นชื่อมหาวิทยาลัยนั้นเลยเป็นการเรียนชั่วโมงในวิชาบัญชีนะครับแล้วก็เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Excel นะก็จะต้องมีสูตรการใช้ โค้ดอะไรต่างๆซึ่งวุ่นวายพอสมควรนะแล้วเด็กนักเรียนหญิงคนนี้เขาทำแล้วมันติดไงมันติดสี่เหลี่ยม นักเรียนก็แจ้งใช่ไหม คำตอบของอาจารย์คือสี่เหลี่ยมพ่องพ่องนะไม่ใช่พ่อนะพ่อง ซึ่งนักเรียนก็เกิดคำถามว่าเฮ้ยทำไมถึงตอบอย่างนี้แล้วก็ได้มีการ สอบถามอาจารย์ไปนะครับอาจารย์ถามกลับมาว่าทำไมเซนซิทีฟนักเหรอ
สี่เหลี่ยมพ่องเหรอ ทำไมคะมีปัญหาอะไร
เมื่อกี้ที่หนูทำไม่ได้อาจารย์ได้พูดว่าไม่ได้พ่อหนูค่ะ
แล้วเป็นไงเซนซิทีฟ
คือพ่อหนูฟังอยู่ค่ะอาจารย์หนูไม่
เอา แล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กที่กำลังวิจารณ์กันอย่างมากนะครับบนโลก Twitter นะครับ ก็ หลังจากที่ได้ไปดูข้อมูลในแฮชแท็กนี้มาแล้ว มีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันศิษย์หลายๆคนนะเขาบอกว่า อาจารย์บัญชีคนนี้ มีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วชอบใช้อารมณ์ชอบใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ผมฟังจากเสียงแล้วเนี่ย ผมก็พอจะจินตนาการภาพออกนะครับอาจารย์ผู้หญิงคนนี้ว่าหน้าตาท่าทางจะเป็นยังไงบางคนบอกว่า ไม่อยากเรียนเลยบางทีโดนเรียกตอบเนี่ย มันกดดัน ตอบผิดตอบถูกโดนด่าและแถมยังมีคลิปเสียงกรณีอาจารย์คนนี้เคยเหยียดด้วยนะเหยียดมหาวิทยาลัยอื่นนะ
นี่คุณคิดว่าที่นี่ราชภัฏเหรอ ที่นี่มหาวิทยาลัย
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้ พิจารณาให้อาจารย์ บัญชีคนดังกล่าวเนี่ยไปสอนคลาสอื่นคลาสที่มีปัญหาเนี่ยไม่ต้องสอนแต่ยังไม่มีบทลงโทษที่เป็นรูปธรรมนะครับตอนนี้หลายฝ่ายก็พยายาม ทวงถามไปนะว่าบทลงโทษของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าอาจารย์ดูเหมือนจะทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยมานับ10 ปีแล้วอ่ะ คือมันไม่ถูกอ่ะ ไปตอบว่าพ่องอ่ะแล้วเด็กเขาบอกว่าพ่อเขาฟังอยู่ด้วยนะที่บ้านเนี่ยพ่อนี่สะดุ้งเลย
คือตอบมาได้ยังไงอะ แล้วพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงไม่อายปากเลยเหรอ ถ้ากูไปด่าพ่อเขาบ้างอะ รู้สึกไงฮะบ้าปะ
จะไปเรียนแบบอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะพ่องเหรอมันไม่ได้นะครับ เป็นอาจารย์ก็ต้อง พูดกับลูกศิษย์ดีๆครับไม่ใช่ใช้อารมณ์ครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ